แซ่บบ่ แซ่บบ่อุดอุด คำคูณคำคูณ แซ่บบ่ละ บุ้ยกินใหญ่เลยจุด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  จะแซ่บแท้ เขามาเลี้ยงวันที่เท่าไหร่พ่อ
ฮะ
จำได้แต่วันอังคาร
มันทานบ่
อืม
เอามาได้จากมือแล้ววะ เอามาเลี้ยงได้จากมือละ
จักจำได้แต่วันอังคาร เขาไปส่งจอดวันศุกร์
มื้อนี้วันหยัง ใกล้จะพอเจ็ดมื้อละ
มื้อนี้วันจันทร์มื้ออื่นก็เจ็ดมื้อ มื้ออื่นก็อาทิตย์หนึ่ง เขาไปอย่างในไหนนั่นน่ะ
เอาเนาะ
ฮะ เขาไปอย่างในหัน
ผู้ใด
มันเอาขาเข้าไปทั้งผุ่นเข้าไปทั้งโตเลยเด้
อิหยัง
หมูหน่อยนี่แหละ
เอาไปใส่มันออกบ่
บ่แล้วมันเข้าไปทั้งหมองอันกับกะละมังอัน ห้ำนี่แหม่
เอาไปกินในกะละมังอ่ะ
เออ
มันสั่นหลานไปหาดูดกิน
เขาทั้งสองเลยเด้
มันเป็นสั้น ตามวิสัยของหมู เอาแม่มากับไผอ่ะนะไผมาส่งแม่
มาก็ลุงป่านกับอัน กำนัน กับมารถลุงป่านไปรถลุงป่านนะ
ไปยังพ้นไหมเนี่ย
ไปหกคน
เอาได้ไปหกคนนึงบ่
ก็รอบหน้ากับ จังสี่ละไปสุด
รอบหนาผู้ใดลุงป่าได้ไปอีกว่ามัน
ลุงป่านกับกำนันนี่ไปประจำลุงป่านเป็นประธานเนาะ กำนันเป็นเหรัญญิก บุ้ยท้องแม่ ลุงป่านกับกำนันนี่ไปสุเทีย
เบิกเงินยังบ่เข้าใจหมายความว่าจะเอาเงินคืนเขาบ่
เออเอาเขาแล้วก็ถอนออกแหม่เขาเจ้าทรงตะดัน เขาเจ้าทรงตะดอกแหม่
อ๋อ
เงินต้นนี่ก็คือพวก ของอันนี้นะของอันเงินของอันเขาเจ้าเก็บเงินดอกเขาเจ้าเก็บไว้เพราะว่าส่วนที่เหลือนี่ก็คือเอาไว้ให้เอาไว้ให้ลูกค้ายืมแล้วก็ส่งสินะ
เอามันได้จักบาทแล้วเงินที่ยืมมามันส่งฝากไว้ฝากไว้ที่ยืมมันสิบ่เลยโดนแล้วบ่เป็นสิบปีแล้วเงินที่บ่บักหลาย แสนนี่บ่
อ๋อเชื่อเขาก็ไป ให้โรงเรียนหาเปอร์เซ็นต์ย้ำ งานศพจังซี่เขาเจ้าก็มีแบ่งออก ก็ก็แบ่งหุ้นกระจายหุ้นน่ะเด้ แล้วหลายๆอย่างมันมีเปอร์เซ็นต์ของมันอยู่เขาเขียนนี่ไว้อยู่ จักแม่นหยัง